หมอลำเอ้ยเจ้าภาพอยากกินเบียร์
ครับผม <laughs> เอาบอแมนดิ
ฮะ
เจ้าภาพเอ้ย
บ่
<laughs> ว่าถึงแล้วตี
ถึกแล้วถึกแล้วเอ้ยว่าถึกแล้ว
ถึงแล้วมันบ่
เอาเพลงนี้ก่อนบ่ เอา <laughs> เปิดตัวลูกสาวน้องหญิงจิรภานะคะอันสุมือสุเวนกับบ่ได้ไปน้ำแม่ดอกค่ะแต่ว่ามือนี้เสาร์อาทิตย์บ่ดีว่าซั่นว่าสาฟังซอย
ลูกสาวลูกลูกสาวตีครับเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ย
อันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นลูกแล้วจักหน่อยมันสิเป็นหยังกับบ่ลูกกำลังเถียงกำลังเถียงเป็นน่ะนะ
ตี <laughs> บ้า
กำลังเถียงเป็นดีๆนี่ล่ะ
อย่าบอก
<laughs> อันอยู่บ้านซื่อๆบ่มีหยังเด้ขอแต่เงินแม่ว่าซั่นเอามือนี้ลองมาหาเองดูลูกล่ะว่าซั่นก็เลยว่าจังซี่ดอกก็เลยส่วนมา
เอาฟังเนี่ยฟังตัวนะครับผม
ขัดมันบ่ยิ้มกับยาว่ามันเด้อแม่เด้อแม่บังคับมันมานะ
พอนาคาสีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรมาห่มกายปฏิบัติแบบอง เออคึงเออคึงนึกเน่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 ง ปฏิบัติแบบอง พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรรมะนาคต้องลดลาจะข่าวเครือโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมนะคอยสอนญาติโยมทุกๆวันจะจากกันไป เออคึงเออคึงนักเน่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 ง จะจากกันไป ใจแทบสิ้นละจากไปครองศีลเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นละเคยเห็นทุกวันจำต้องจากกัน ไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่มทำให้ ญาติโยมที่เหลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอิญพอนาคจากไปสุดแสนอะไรหัวใจผูกพัน สงสารพ่อนาคเออครึ่งเออครึ่งนึกเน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 ่ง สงสารพ่อนาคต้องจากแม่จากพ่อจากแม่จากนาวันหวานถึงยามเจ็บป่วยแล้วใครจะช่วยพยาบาลนมเนยเคยฉันตลอดมาตอนนี้ไปแล้วใครจะแลคนเฒ่าคนแก่ ไม่เห็นหน้าเพื่อนหญิงเพื่อนชายต้องไปไกลตารวมทั้งสีกามองหาไม่มีแอบมองหน้ากลา เออครึ่งเออครึ่งนึกเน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 ่ง แอบมองหน้ากลา น้ำตาตกขอให้มีโชคมีราศีเราเคยคบกันเออเนื้อมานานปีนับตั้งแต่นี้ต้องห่างไกลขอเตือนสักนิดสักกิดนะสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยจงอย่ายิ้มให้คิดถึงคนเก่าที่เรามั่นมาให้ศึกมาเมื่อไรแล้วจะให้ รางวัล ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆนะคะสำหรับลูกสาวนะคะน้องหญิงจิราภานะคะเอาฟังเนี่ยฝากตัวเด้ออีแม่แต่ว่าฝากซื้อๆดอกบ่ฟังดอก <laughs> เด้อเอา